ดูแบบ <laughs> หน้าเป็นคนเรียบร้อย ดูสุภาพขึ้นมาเลยอะ นี่นะ วันโปรวันนี้คือ152สวยดูเนี้ยบดูเป็นผู้ดี เป็นตัวดีไซน์ใหม่ ต้นฉบับอิงมาจากโรเล็กเลยค่ะ ต้นฉบับอิงมาจากโรเล็กเลย มีหน้าดำกับหน้าขาว ดอเด็ก50ดอเด็ก51ให้โปรแค่152งานป้ายเป็นพันนะอีเกิลเนี่ยเดี๋ยวขึ้นข้อมือให้ดู อันเนี้ยสวมเข้าไปเลย พอขึ้นข้อมือปุ๊บดูนะ นี่ นาฬิกาถ้าอยู่รวมกันแบบนี้มันจะไม่เห็นความสวยความเด่นหรือ แต่ละคนอะใส่งานแต่ละตัวออกมาลุคเราจะไม่เหมือนกันนะคะ มันจะสวยจะเท่จะแบบคนละแบบอะ แต่นาฬิกาเสริมบุคลิกได้จริงๆค่ะ จริงๆนะ ไม่ใช่แค่ดูเวลาอย่างเดียวค่ะ เลือกให้มันเหมาะกับเราแล้วแบบ เอ๊ะคนมองจะสะดุดเลย อุ๊ยเรือนนี้ทำไม ดูสวยจังดูเด่นจังประมาณนี้ ดอเด็ก50หน้าขาวนะ เนี่ย รุ่นเนี้ย คือพอขึ้นข้อมือแล้วเด่นทั้งสองสีเลย ดอเด็ก51หน้าดำ หน้าปัดเซาะรองแบบนี้ไม่ได้แต่งเพชรนะ ไป ผ่านนะ อ่ะ ใครอยากให้วนอะไรอีก